ไทยเที่ยวไทย คนไทยเที่ยวไทยสุขสันต์หัวใจ
นั่นแหละครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ ส่งภาพกันมาให้เราได้ชมกันแล้วนะครับนี่คือ V32 ที่ท่านพระอาจารย์เพียรอินหาดกรวดนะครับที่วัดสนามคลีตะวันตกอำเภอบางกระทุ่มจังหวัดพิษณุโลกเนี่ยท่านผู้ชมท่านได้กรุณาได้ส่งภาพให้เห็นนี่แดงแล้วแดงแล้วท่านผู้ชม V32 ท่านผู้ชมลูกใหญ่เห็นไหม ลูกใหญ่ใหญ่ว่าอย่างนั้นนะไม่ใหญ่ธรรมดา <laughs> ท่านพระอาจารย์ได้ชิมแล้วนะบอกว่าสุดยอดเลยนะครับตั้งแต่ลูกอ่อนเลยเนี่ยไม่ฝาดนะท่านผู้ชมครับก็เป็นการ สื่อสารการรายงานมาให้กับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านได้รู้กันอย่างทั่วหน้า จะได้รู้ข่าวคราวกันช่วยกันพิสูจน์ความจริงว่าอย่างนั้นนะท่านผู้ชมนะพิสูจน์ความจริงกันไปเลย
สวัสดีโยมวิเชียร ต้นนี้ที่บอกว่า6จันนะตอนนี้ วันนี้วันที่30พฤษภาคม92วันแล้วครับ เข้าสีหน่อยๆ ตอนนี้กำลังต่อสู้กับฝนไม่รู้จะมีแตกบ้างไหม <laughs> สวยงามครับ3จัน เริ่มเข้าสีหน่อยๆแล้ว เห็นผลงานเลยสั่งคุณวิเชียรไป6ต้น6ต้นปลูกเรียบร้อยแล้วสั่งเพิ่มมาอีก3สั่งไปเมื่อวานเนี่ยนะ รอคุณวิเชียรส่งมาอีก3ต้น9ต้นโอ้ผลงานใช้ได้ นี่คือ V32 ปี2เดือนออกผลแล้วเนี่ย ใช้ได้เลยเดี๋ยวรอดูชิมผลอีกทีนึง <laughs> ไม่รู้ความหวานจะมายัง <laughs> สั่งคุณวิเชียรเพิ่มไปอีก3ต้นรวมแล้ว9ต้นนะเพิ่มนะ V32 เดี๋ยวถ้าดีสั่งเพิ่มอีก <laughs> นี่คือผลงาน เริ่มเข้าสีแล้ว V32 สุดยอด
กราบขอบพระคุณท่านพระอาจารย์เป็นอย่างสูงเลยนะครับท่านก็กรุณาเป็นธุระในการถ่ายภาพมารายงานให้กับท่านผู้ชมได้รู้ว่าที่วัดของพระอาจารย์เนี่ยนะมีอินทผลัมสายพันธุ์ใหญ่ V32 นะครับแล้วก็ท่านก็ได้พิสูจน์ในการชิมตั้งแต่ผลอ่อนเลยปีนี้ออกปีแรกนะครับ6จัน8จันแต่ละต้นเนี่ยโอ้โห เต็มกันเลยแล้วลูกใหญ่ๆแบบนี้เลยท่านผู้ชม ลูกใหญ่ๆแบบนี้กันเลยแล้วท่านผู้ชมดูที่โคนต้นของท่านพระอาจารย์นะครับก็เป็นการปลูกเป็นการดูแลตามปกตินั่นแหละนะไม่มีอะไรที่เป็นอะไรที่พิเศษวิเศษมากกว่าท่านอื่นเลยนะ ไม่ได้ใช้มนต์ <laughs> พระอาจารย์ยืนยันบอกไม่มีมนต์ไม่มีคาถาปลูกเกษตรธรรมดาธรรมดาละวิเชียรนั่นแหละเชื่อกันนะท่านผู้ชมนะนี่คือV32 นะครับนะที่พระอาจารย์ได้กรุณาส่งภาพมา โอ้โหท่านผู้ชมที่เคารพครับ ยิ่งนานวันยิ่งฝนมา เอาเป็นว่ายิ่งสวยงามครับ ต้นพันธุ์อินทผลัมสายพันธุ์ V32 แดงจัมโบ้อินเดียของเราเนี่ย ปรากฏว่าสวยงามมากเปิดหมวกเลยดีกว่าทนร้อนหน่อย <laughs> ตามนี้ท่านผู้ชม โอ้สวยงามสวยงาม โอ้ยิ่งนานวันยิ่งสวย นะฮะต้นใหญ่ต้นสวย งดงามนี่ดึงขึ้นมาให้ดูหน่อย โชว์โชว์โชว์ โชว์ นี่ ขนาดนี้โอ้โห นี่รากยาวหนามหนามหนาม ต้องตัดร่งตัดรากให้ด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ นี่ ดูเอาดูเอา <laughs> ดูเอาเลยสวยงามขนาดไหน สวยงามขนาดไหนอ๋อลืมไปท่านผู้ชมลืมโอ้ยเอาแต่จะโชว์ต้น ลืม นี่ ตอนนี้เนี่ย เอาล่ะท่านผู้ชมที่เคารพครับ รายงานผลของการตรวจ DNA กลับมาน่าชื่นใจและก็น่าร้องไห้ <laughs> เป็นอย่างยิ่งท่านผู้ชม <laughs> ไอตัวหนังสือแดงๆนะท่านผู้ชมนะคือต้นตัวเมีย ส่วนไอตัวหนังสือดำๆตัวเลขดำๆนะตัวผู้ท่านผู้ชมครับเห็นไหมท่านผู้ชม ผมกำไรเยอะเลยเห็นไหมท่านผู้ชม <laughs> ดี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 นะผลตรวจของเขาแน่อยู่แล้ว ใช้เคมีราคาแพงนะห้องปฏิบัติการเนี่ยนะดูนะนับดู หมายเลข51นะครับ2ขีดนะท่านผู้ชมนะ DNA 2แถบเท่ากับตัวผู้นะท่านผู้ชม52 DNA 2แถบเห็นไหมตัวผู้ท่านผู้ชมนะอันไหนที่หากว่ามันผลมันไม่ชัดเจนเนี่ยเขาซ่อมหลายรอบนะท่านผู้ชมนะ เขาซ่อมหลายรอบเลย53 2แถบ ตัวผู้ท่านผู้ชมเอาไหม <laughs> ใครจะเอา <laughs> บางคนบอกว่ามึงอย่ามาเยาะเย้ยนะวิเชียรนะ นะครับส่วน54นะท่านผู้ชม54นะ1แถบนะเท่ากับเป็นเพศเมียเห็นไหมท่านผู้ชมชัดนะ55 1แถบนะท่านผู้ชมนะเท่ากับเพศเมียต้นตัวเมีย56 2แถบเห็นจางๆหน่อยแต่ว่ามันค่อนข้างที่จะเด่นชัดนะครับหลายเที่ยวหลายรอบของการพิสูจน์ของการตรวจของการ ทดสอบในห้องทดลอง เป็นตัวผู้ท่านผู้ชม2แถบ2แถบ57ก็2แถบท่านผู้ชมครับเห็นไหมหมายเลขนี้ฮะ57 2แถบนี่ยกตัวอย่างให้กับท่านผู้ชมได้เห็นนะผลตรวจมา57 2แถบ58 2แถบเห็นไหมท่านผู้ชม 58 ก็2แถบนะครับ59 ก็2แถบท่านผู้ชมครับ ตัวผู้ฮะตัวผู้ <laughs> ผมดูเหมือนว่าจะมีความสุขใช่ไหม นี่แหละท่านผู้ชมได้เห็นว่าคือต้นทุนทั้งนั้น นะครับต้นทุนทั้งนั้นที่เรียนให้กับท่านผู้ชมได้รับทราบกันไปฉะนั้นราคาที่อยู่ในประมาณนี้ก็โปรดจงได้ มีความเมตตากรุณา มุทิตาและอุเบกขา <laughs> ให้กับวิเชียรเถอะนะท่านที่เคารพที่รักทุกท่านครับ ให้ได้เข้าใจกันนะของดีจึงบอกกันต่อแล้วก็ได้สื่อสารกลับมาให้กับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่าน ได้รับรู้รับทราบกันอย่างทั่วหน้ากันไปท่านผู้ชมนะผลตรวจ DNA ท่านผู้ชมครับ แน่ แล้วส่วนท่านที่สนใจ โอ้ยเข้า1 ขวบปีแล้วนะจ๊ะท่านผู้ชมครับนี่แหละครับต้นใหญ่ต้นอวบต้นสวยกันเลยต้นตัวเมียนะ สายพันธุ์ดีแดงอินเดีย V32 โอ้โหสวยงาม เห็นไหมเห็นไหมใหญ่เลย เอาไปปลูกเนี่ยผมให้นะอย่างช้านะ2 ปีนะอย่างเร็วกว่าปีครึ่งนะครับอย่างเร็วกว่าปีครึ่งออกลูกแน่ จัดกันไปจัดกันไปนะเพื่อที่จะ ให้ท่านได้ของดีๆไปปลูกกันเป็นแถว นี่ครับราคา 1,500 <laughs> นะ 1,000 ไม่ไหวละ ไม่พอค่าห้องแลบนะไม่พอค่าห้องแลบนะท่านผู้ชมนะอ่ะ1,500 1,500 1,500 1,500ก็รวมค่าส่งนะรวมค่าส่งอยู่ในตรงนี้เลยนะครับ จัดเป็นราคาที่เบาๆนะไม่หนักจะได้ของดีไปนะครับ ส่วนบางท่านบางคนคอมเมนต์บอกว่าซื้อเขากินดีกว่าเอ้าสะดวกแบบนั้นก็เอาแบบนั้นไม่ว่ากันแล้วแต่ส่วนบางท่านบางคนบอกว่าปลูกเองดีกว่ามีของตัวเองได้ลุ้นได้ดูนะครับได้ชิมแล้วก็ได้เอาเป็นมรดกให้ลูกให้หลานในอนาคตอ้าวก็เรื่องของท่านไปนะสะดวกแบบไหนเอาแบบนั้นนะครับจะไปบังคับขู่เข็นใจกันไม่เอา <laughs> นี่ต้นใหญ่ต้นสวยนะครับ ได้อย่างนี้เนี่ยไม่ผิดหวังละท่านผู้ชมที่เคารพครับจัดกันให้จัดกันไปจัดกันดูจัดกันดีจัดกันไปเลยนะครับนี่คือสายพันธุ์เด็ดสายพันธุ์ดีสายพันธุ์อินทผลัมที่เรียกได้ว่าคนได้นิยมชมชอบในรสชาติขนาดความสวยโอ้ยสีสันได้เลยนะครับ V32 นะจ๊ะท่านผู้ชมที่เคารพครับอ้าวให้ได้ดูกันต้นสวยๆต้นสวยๆให้ชมให้ชมนะครับ นี่ ยกไปไว้เก็บรอส่ง รอจัดส่งนะครับนะรอจัดส่งให้ท่านเลย นี่ สั่งกันเข้ามา รอจัดส่งสั่งกันเข้ามาเอาแพลนกล้องแพลนกล้อง เอาแบบนี้เอาธรรมชาตินะผู้ชมนะครับ เอาธรรมชาติแล้วก็ปะปนกับความขี้เกียจนะท่านผู้ชมนะ เอาเป็นว่าผมเรียนท่านว่าเอาความเป็นธรรมชาติของการถ่ายทำก็แล้วกัน แล้วก็ ปะปนผสมกับความขี้เกียจ แต่จริงๆผมก็เคารพผู้ชมแหละนะเคารพผู้ชมแต่ว่าเพื่อที่จะให้มันได้บรรยากาศแบบธรรมชาตินะธรรมชาติธรรมชาติเลยเนี่ยนะครับมันจะได้ไม่เป็นการตัดต่ออะไรมากมายนะตัดต่อมากมันจะกลายเป็นว่าเราก็ เอาภาพเด็ดๆเท็ดๆเท่านั้นนะไปนำเสนอนะครับ มันก็มีข้อครหากันแบบนั้น ฉะนั้นเราก็แบบนี้เลยนะ เอาเด็ดๆให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับโอ้ยอย่าล่วงขาด ถุงขาดอ้าย แต่ถุงขาดร่วงเลยนะ นี่ เอาไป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 เลยนะครับท่านผู้ชมครับ เอาไปเลยเอาไปเลยต้นใหญ่ต้นสวยต้นอวบ นะหมดนี้นี่เสียดายเลยนะถ้าช้านะ หมดนี้เสียดายเลยนะช้าเนี่ยนี่ครับ ต้นสวยขนาดนี้ นะท่านผู้ชมนะ แตกใบขนนกแตกหนามบ้างแล้วก็มีนะครับ มีแตกใบขนนกบ้างแตกหนามบ้างก็มีเช่นเดียวกันนะครับท่านผู้ชมครับนี่ อินทผลัมสายพันธุ์เด็ดสายพันธุ์ดี V32 นะจ๊ะท่านผู้ชมครับ นะครับรีบสั่งกันด่วนเลยผลกำลังมาเอาไปปลูกโตปรูด โตเร็วนะครับโตเร็วโตเร็วนะ ก็เริ่มร่อยหรอลงไปเยอะแล้วนะ ร่อยหรอลงไปเยอะนะท่านผู้ชมนะว่ากันไปสั่งกันเข้ามาครับท่านผู้ชมครับ
ไทยเที่ยวไทย คนไทยเที่ยวไทยสุขสันต์หัวใจเรารื่นชื่นบานรักมันสมานกลมเกลียว ท่องเที่ยวรอบรู้